สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และทริปต่อไปของเราในวันนี้นะคะก็คือฮ่องกง ผมมาสมุยครับ อุ้ยอุ้ย
นี่ไง
วันนี้นะคะเราได้แบบการไปทัวร์เขาเรียกว่าเป็นแบบทัวร์ private กันเลยทีเดียว
อุ้ยจริงป่ะแม่
ชายจะพาไปทำบุญพระเวทที่นู่น
โอ้ยเราเราไปทริปนี้มันเป็นทริปหมู่ปะ
เป็นทริปมูเหรอ
ก็มีหมู่ด้วยแล้วก็มีดิสนีย์แลนด์ด้วยรวมทั้งรถที่จะมารับเราตอนถึงฮ่องกงนั่นคืออัลพาร์ด
เออ
Yeah
เออนะคะวันนี้เราสี่คนก็ ถึงแล้วค่ะ
ถึงไหน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า อาปัญญา เขาจะ
ปริศนาฟ้าแลบ
เออเห็นไหมล่ะเขาจะทำรายการอะไรต่อ
รอบนี้นะคะเราจะไปกันอยู่ที่สี่วันสามคืน
สามคืนอ่า
อ่าเดี๋ยวจะไปถึงนู่นเราจะบอกว่าเรามากับใคร
ใช่
ที่เป็นตัวสปอนเซอร์หลักสำหรับเราและทำให้เราไปกันแบบเรียกว่าเป็นทัวร์เรียกว่าทัวร์แบบ
ตื่นเต้นมาก
private
เขามาเที่ยวกับเราเลยเหรอ
เขามากับเราเลย
ว้าว
หรอ ก็เป็นการมาเที่ยวอีกครั้งหนึ่งการไปต่างประเทศกับ Powerpuff Gay ครั้งที่สองจีน
ประเทศกันว่าวันนี้เต้จะพูดคำว่าไปฮ่องกงกี่รอบ
กี่เขา และตอนนี้ครับทุกคนเราก็อยู่กันที่
แล้วอีเต้จะบอกช่องทางการเดิน
เดิน
ว่าเข้านี้เลี้ยวนั้น
ทุกอย่างมีสาระหมด
ที่ไหนบ้าง
เอาเราใครก็ต้องเขาก็ต้องมาเขาก็ต้องรู้ไง
กี่รอบ เราไปกับสายการบินที่ชื่อว่าหนาวเว่ย
คาเท่คาเท่ ที่รักเคยไปฮ่องกงไหมครับ
เคยไปแล้วค่ะ
แล้วมาทำไมฮะ
อ๋อขอโทษ
แล้วเคยไปแล้วแล้วมาทำไมอ่ะ
ก็ไปอีกก็ได้อีดอกมันเนี่ยแบบเทศนี้ไปแล้วมันข้ามไปอีกอีห่า
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ญี่ปุ่นก็เคยไปแล้วกูจะไปอีกเลย ดอก
ไป
โมทีมสนุกปะ
ทริปวันนี้
อะไรนะอะไรนะ
โมทริปนี้จะสนุกปะ เมื่อไหร่จะวันที่ยี่สิบสามวะ
เฮ้ยมึงยังไม่ได้ไปเลย
ยังไม่ได้เริ่มบินยัง ทริปฮันนีมูนของเราก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
เราคิดว่าเราจะได้นอนด้วยกันปะ
ไม่
เอ้า แล้วฉันจะนอนกับใครอ่ะ
ก็เธอรู้ไหมว่าโรงแรมที่เราจะไปนอนเนี่ยก็จะมีการแสดงนะ
อะไรเหรอ
มีการแสดง รำให้ดูหน้าหัวเตียง
ฟันไทยถึงฮ่องกงเลยเหรอคะ
ใช่ ตลกมากเลยอะเมื่อกี้เดินเข้ามาถึงอะ อีข้างบนเนี่ยมึงเห็นปะ ปกติมองแป๊บเดียวมันจะรู้นะมันคือไฟอะ
ร้อนจังเลยอ่ะ
มึงมันคือไฟ นี่คาเท่นะพี่อาร์ตไม่ใช่รถทัวร์
ทำไมต้องบูลลี่กันเลย คนไม่รู้ไม่ผิด
รู้หน่อย อันเนี้ยลูกค้าไม่ได้เข้านะ แต่อาหารมาเสิร์ฟแล้วฉันก็อยากรีวิวดูบ้างว่าคาเท่เขาเสิร์ฟอะไรกันบ้าง อ่าไหนลองดูดิชิม noodle เขาจะเป็นยังไง ร้อนนะร้อนมากเลยอ่ะ ปวดหูอ่ะปวดหู
ผมประทานหูปะ
ปวดหู
แบบเออรอแล้วต้องแบบ อันนี้ใส่
เออประเด็นประเด็นคืออันเนี้ยใครรู้บ้างว่าอันเนี้ยใส่อะไร
ไม่ไม่ใส่อะไรเอาเอาแก้วใส่ในนี้หรอ
ก็เป็นไปได้
โหล
มัง
หรือ เอาไอติมเนี่ยควักออกมาจากในนี้แล้วใส่ในนี้เชือดกินในถ้วย
ซับซ้อนจังวะ
กุ้ง
เห็นไหมฉันบอกแล้วมันคือหมี่กุ้ง
ไม่ใช่ไงมีกุ้ง มีกุ้งถูกแล้ว
ใช่ใช่มันเออมีกุ้งใช่
แล้วเนี่ย น้ำ น้ำมัน
นี่คือฟองน้ำเอาไว้แบบเกลี่ยรองพื้น ไหนหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ไง
ไม่น่าทานเลยค่ะ
จีบสาวแบบตัวแม่
แบบไหน
อ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเต้จะเลือกกินอะไรก่อนจะว่าเป็นไทยเต้จะเลือกกินขนมปังก่อนหรือกินไอติมก่อน
เป็นคนกินของคาวก่อน
โอ้โหหัวร้อนมากเลยโอ้โห
เคยเคยเห็นใน TikTok ป่ะที่มันจะเป็นคลิปที่แบบ เอาส้อมมาไปจิ้มมันเนี้ยจิ้มเจออย่างเงี้ยแต่ฉันจำไม่ได้ว่า
แล้ว
แล้วบีบ บีบมีลงเลยเว้ย
เอาจริงเหรอ
เออ ไม่รู้นะว่าใช้ได้ไหมอะ ก็บอกอีพวกนี้ก็หลับก็ดีอยู่แล้วตื่นมา
เออ ทำได้ทำได้
นี่นะเจาะให้เป็นรูแบบนี้นะ ค่อยๆแบบแบะนะไป
ว่ากินแบบเดิมเป็นดอก ไอ้ TikTok มึงว่าไงอีดอกเหม็นไม่เป็นเลยวะ
ได้เลยวะอ่ะนะคะ เราก็ทานเนยนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะทำเป็นการเราก็จะทำการกินต่อ
ไม่ไปปิ้งก่อนว่า ไม่ดอกเนี่ย เคยปะที่แบบว่า เวลาไปกินข้าวกับผู้ชายแล้วแบบ แกล้งทำเป็นอาหารติดอาหารติดอย่างเงี้ย แล้วให้แบบแป๊บนึงนะเดี๋ยว
อ๋อ
ปากไม่เคย
หรอ
เออทำเป็นแบบอาหารติดปาก ผู้ชายขับ
เธอว่าฮ่องกงเขาจะเจอผัว
คนอื่นอ่ะ เขาไปไหว้พระขอความรักเขาได้กันหรอ
เอาไม่แน่นะเธอไปไหว้พระที่ฮ่องกงเธออาจจะกลับมาได้ก็ได้ อ้าว นึกว่ากลับอินเดียไปแล้วเนี่ย
ทัวร์วันนี้ที่เรามาเขาชื่อว่า Oasis Tour เป็นทัวร์แบบ private นอกจากว่าเขาจะมีที่ฮ่องกงแล้วเนี่ยเขายังมีแบบในโซนยุโรปด้วย
อ๋อ อ่า
ซึ่ง เรามีโอกาสที่จะไปยุโรปแน่นอนเพราะเขาบอกแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ และนี่ก็คือหุ้นส่วนใหญ่ของ Oasis ทัวร์ครั้งนี้ค่ะ
เฮ้ยต้องขอบคุณด้วยนะครับที่พาพวกเราไปทุกที่เลย
พร้อมกับเป็นเจ้าของน้ำจิ้มไก่ตา
ไก่ย่างเสือใหญ่ค่ะ
เอามาด้วยไหมเอามาด้วยไหม
เอามาด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายลงให้เดี๋ยวถ่ายลงให้เลย
นะคะเราก็จะไปหาป้ายตม Immigration กัน
Immigration
เก่งภาษาอังกฤษมากมั้งกูอยู่บนเครื่องกูให้อีเจนสั่งน้ำให้มันบอก water with with ice
ไม่ใช่
water with ice กูบอก two
มึงไม่บอกกูว่า I have water มึงบอกอยู่วะ
กูสั่งกูสั่งอะไรอีใหม่หันไปทูหมดเลย
เออ อีเจนสั่งเฮียอะไรกูพูดเลย two ขี้เกียจพูดกลัวพูดผิด ชะเง้อหน้า
หน้ามึงนะบอกหน้าเราอยากสั่งอะไรอย่างเช่นแบบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแค่พูดว่า a glass แล้วตามด้วยชนิดของเครื่องดื่มก็ได้
ว้าว
อย่างเช่นแบบน้ำเปล่าก็ a glass
ว้า
a glass of water อะไรแบบเนี้ยหรือแบบ a glass
ว เย้ มาละ A glass of spaghetti มาไหม
ก็ปาเกตตี้ใส่แก้วไงใส่ไปในแก้ว
สปาเกตตี้ใส่มาในถ้วยแก้วเออตอนนี้นะคะเราก็ทำกันนี้ค่ะแอปพลิเคชันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามาลงทะเบียนนะคะเราก็จะได้เงินหนึ่งร้อยฮ่องกงค่ะสามารถที่จะนำไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อแบรนด์เนมได้เลยห้าใบ
นี้เลยครับในเว็บของฮ่องกง Tourism Board เนาะเข้ามา
ระหว่างที่เติมหน้านะคะนะคะการมากับเพื่อนมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเขาให้กรอกอะไรอะกูก็ลอกเลย
กูลอกเพื่อนจริงอ่ะกูลอกของยูเจนอ่ะพาสปอร์ตไปด้วยอ่ะเบอร์เลขพาสปอร์ตไปด้วยอ่ะ
ลอก เออค่ะเขาก็จะให้มาแล้วนะคะกับคิว
ขอรับเงินแล้วก็จะให้นี้มา
อาร์ code
ก็จะอยู่ข้างในนี้แล้วก็จะแกะออกมา
ประมาณ สี่พัน บาทไทยหรอ
ใช่
เราใช้เงินแค่นี้ได้ปะสามวัน
ได้ก็คือกิน street food อย่างเดียว
เขาจะให้เราไปกินตาม
เออ
รถก็คือนั่งรถเมล์
ร้านที่เขาบอก
อ๋อแต่เรามีเอาผ่านไง
เรา เรามีเอาผ่านแล้ว
วิเป็นไงวิทำหน้า อย่างนี้ด้วยอ่ะ อ่ะแล้วนี้ก็คือเขาก็มารับเราจนถึงที่นี่เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นแบบเป็นทัวร์ที่เรียกว่า private มากๆสำหรับพวกเรา
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะคะนี่
นะคะเดี๋ยวเขาจะเอาผ่านมารับเราเป็นเอาผัดตลอดทั้งทริปเลยเห็นไหมล่ะ
อ่า
เราก็ไม่ต้องไปนั่งแบบรถไฟให้รู้สึกแบบว่า
อึดอัดเดินทางลำบากนิดนึง
อ่าแต่แต่แต่ฮ่องกงที่มาเขาต้องให้ไปถ่ายรูปที่สถานีรถไฟฟ้านะ
เออรถไฟฟ้าอะไรคะ
ชินคันเซ็น อ๋อขอบคุณค่ะมา
อาคาเราไปเจอกันที่รถเอาผาดรันเนอร์กันดีกว่า
ห้าสิบ
มึงกระเทยหยอกมาถึงอ่ะไม่ได้อยากจะชมอารยธรรมไม่ได้อยากจะดูแบบสถานที่ไม่ได้อยากจะดูแบบวัฒนธรรมการกินอะไรเงี้ยเข้าห้างเข้าห้างก่อนเลยกระเทยดอกช้อปปิ้งเดินยังไงเดินตัวปิวเดินยังไงฮะ
ซื้อของ
อันนี้เขาเรียกว่าเดินเฮงเจีย
ฮะ
เหมือนมาก
อันนี้เขาเรียกว่าเดินเฮงเจีย
พายานมาวายฮอตเฮงเจียงไง
ใช่
ส่งอาร์ตกลับบ้าน
จ้าตื่นไว้กาย
ว้ายตลกมากเลยแต่ละคนนะ
ใครเป็นซวยเจ๋ง
จ้าตัวเจ๋ง อุ๊ยหล่อสุดเลยอ่ะพระถังซามจ้า
ใครคนถือกล้องเหรอ
ไม่เป็นม้าค่ะ
อยากเห็นจะเป็นคนอินปะอยากเห็นจะเป็นคนอินปะจูนจูน จูนจูน ทำงี้ดิ เร็ว
สี่คนนี้หน้าตาไม่เหมือนคนละประเทศเดียวกันเลย
คนละ
ประเทศเดียวกันหน้าตาไม่เหมือน
คนละประเทศเดียวกัน
สรุปให้หน่อยว่า
คนประเทศเดียวกัน
สรุปให้หน่อย
เต้หน้าเหมือน
เกาหลี
เกาหลี
เออต่อมาเลย
เวเน
ใคร
กูค่ะ
เพื่อนมึงค่ะ
อันนี้
เวเนค่ะ
น่ะเพื่อนมึงค่ะ
อันเนี้ยเหมือน
อุรุกวัย
ไทย อันนี้เหมือนจีน
เวเนจ้ะ
เพื่อนมึงชมค่ะ อินเดียก็บอกว่าอินเดียเพื่อนไม่โกรธหรอก
อากาศก็คือ
มึงอากาศแบบ ก็ไทยเลยเว้ยแบบอย่างที่อาจใส่หลายชั้นมาอีดอกตายดอก
อ่าราชรถมารับแล้วทุกคน
จะมารับเฉพาะกระเป๋าครับเดี๋ยวเราไปรถเมล์
อ้าว
อ้าว
เอาดีๆจริงปะเนี่ย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามากันที่รีพเฮาส์เบย์เจ้าแม่กวนอิมที่อยู่ริมทะเลค่ะ
อ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ
เราต้องเดินไปไงคะเพื่อนค่ะ
มันไม่ใช่หาดที่อยู่
อ้าวไม่ใช่โรงแรมเหรอ
ไม่ใช่นี่คือมาไหว้เจ้าแม่กวนอิมริมทะเลค่ะ
อ้าวเหรอนี่เข้าใจว่าตามตามมานี่ตลอดเลยนะว่าแบบ
ไม่ใช่ค่ะก็เพิ่งรู้จักเขาเมื่อกี้เหมือนกัน
ไปทางนี้ถูกไหม
คิดว่าใช่เคยมาหนึ่งครั้งแล้วแต่ตอนนั้นนั่งรถเมล์มา
อ้าวแล้วตรงนั้นไปไหนกันอ่ะเขาไปทางโน้น แล้วมั่นมากบอกไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ถูกไหม
คิดว่าใช่เคยมาหนึ่งครั้งแล้วแต่ตอน
อันดับแรกนะคะเราก็จะมาไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมเลยในวันแรกริมทะเลเพราะว่าเพื่อความปัง
สิริมงคลมาขอลูก
มึงมีผัวกันค่ะ อีจูมีผัวกันค่ะโอ้มาขอลูกเลย
ที่นี่คือทัวร์ของสกายฮ่องกง
เป็นเครือโอเอซิสที่ความต่างคือทัวร์สกายฮ่องกงอ่ะเขาสามารถ custom ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สมุย ผมมาสมุยครับอุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
กระเทยหิวกระเทยหิว
เป็นตัวสไตล์ฝรั่ง
อุ้ยดีมากเลยค่ะดีมากเลยตรงนั้นดีมากเลยค่ะ
อีพวกลามก
นอกจากการขอลูกแล้วขออะไรนะความปลอดภัยการเดินทางขอลูกแล้วก็ต่ออายุถ้าเกิดฉันเดินยี่สิบรอบอ่ะ
เธอจะมีอายุยี่สิบพันปีเลยนะ
รถไปเรื่อย
แล้วเดินอยู่หัวใจวายเหรอเดินอยู่แล้วแบบ
เริ่มมึนหัวความดันขึ้น แล้วเป็นลมไปเลยอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ภาษาไทยด้วยนะ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับฮ่องกงเสนอว่าขออย่างเดียวนะครับก็ดีว่าถ้า
ก็จะได้
คนหนึ่งห้าอย่างคนหนึ่งสองอย่างมันก็ต้องต่อคิวยาวเลยคิดว่าขออย่างเดียวก่อนนะครับขอ
ขอรัดคิวอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ขออะไรก็ได้นะครับแต่แต่ว่าเขาขึ้นชื่อมากที่สุดก็คือขอลูก
ขอข้อเดียวเลยครับขอให้สิ่งที่ขอไปก่อนหน้านี้มาให้หมดเลย
ขอรัดคิวหน่อยค่ะ
เทพเจ้าโชคลาภเงินทองครับก็คือภาษากวางตุ้งเรียกว่าไฉสิงเอียะ
อ๋อไฉสิงเอียะ
ใช่ครับอ่าแต่เขา มีความหมายก็คือว่าเราจะลูบเขานะครับขอให้เรามีเงินมีทองเข้ามาตอนที่เรามาขอนะครับเรามาลูบเราก็ต้องการเอาแบงค์ที่หมายเลขสวยๆส่วนใหญ่เราจะจับมือ ก็หมายความว่าสี่นิ้วกับสี่นิ้วรวมกันเป็นแปดรวมกันรวย ต้นแต่หัว หมายความว่าเราออกไปทำธุรกิจให้มีสมองคิดไวเช็ดหน้าเช็ดตา ใครชอบใครรัก ทางดาบลงมาคือออกไปรับเงินรับทองเสร็จแล้วลงมาทางนี้ตรงกระเป๋า นะครับไม่รองเท้า คือว่าคนฮ่องกงเขานับถือว่ารองเท้าเหยียบ พื้นที่สกปรก แรงไปเนี่ย
กำให้ยับเลย
มีความหมายว่าที่เนี่ยเหมือนกันอย่างเงี้ยเก็บให้ไม่ให้คนอื่น
กระเทยก็คือคนหาแบงก์กันในตัว
เรามาก็เรามาก็มูอยู่แล้ว
แต่แล้วต่อมา
นี่ลงชั้นนี่เขาบอกว่าลงท้ายด้วยหนึ่งแปดพี่เขาบอกว่ารวยทุกวัน
หนึ่ง
ทำไมกูมืดตลอดเลยวะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการข้ามสะพานเพื่อ ต่ออายุแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราแบบไม่มีความรู้จริงๆอ่ะเราแบบเดินแบบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะเป็นการลดอายุนะเว้ยอันนี้ถือว่าเป็นความรู้
ความรู้ใหม่
ใช่
เราต้องระวังแล้วก็ต้องถามเขาดีๆ
พอถ้าเกิดเราเดินลดอายุปุ๊บเนี่ยฉลามตรงนี้จะขึ้นมากินเรา
เพราะว่าฉลามนั้นชอบงับคุณ
งับงับ
งับ
นะคะ
ถ้าแม่ทัพทีมอ่ะเขาตอนที่เด็กอ่ะเขาฝันได้นะว่าวันไหนอ่ะมีอันตรายมีลมแรงมีพายุนะเขาก็จะเติมหมู่บ้านแถวนี้อ่าบอกว่าเฮ้ยวันนี้ออกไปทำงานไม่ได้ระวังหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็ที่ว่าสมัยก่อนเขามาก่อนจริงๆว่านี้เขามาก่อน
การหายใจครับต้องการหายใจให้ใกล้จนถึงสุดก็จะได้สามวันต่ออยู่อีกสามวันถ้าอยากได้หนึ่งปีก็สามร้อยสามสิบสามครั้งเดินไปเรื่อยๆ
ขอผัวรวยๆหล่อๆเทพกุมขมับและไม่
ผัวแล้ว จริงต้องมีผัวแล้วในนี้ขอลำลำแซ่บๆหล่อๆสุด
ๆแล้วคนแล้วคนที่เงียบๆอยู่อ่ะเนี่ยกำลังขออยู่นะ
ก็คือพูดดังๆไปเลยเขาจะได้รู้แล้วเดี๋ยวฉันจะเดินไปถ่ายรูปด้านหลังแล้วเรามาดูกันว่ารอบนี้ฉันจะมีสามีหรือไม่ สาธุ หนุ่มถ่ายรูปให้หน่อย เดี๋ยวไปปิ้นเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เร็ว
ๆก็สถานที่นี้นะครับเขาบอกว่าให้พูดชื่อกับวันเดือนปีเกิดเนาะแล้วก็ขอสเปค ของสามีหรือแฟนที่อยากได้ แล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปอันนี้เก็บเอาไว้ เพื่อเป็นโชคลาภนะครับ เหมือนกับว่าเขาขอพรก็น่าจะได้แหละอะไรเงี้ย
เขาแต่เขาก็มีแฟนแล้วนะแล้วเขายังอยากได้เลยเขาเลิกแล้วไงไม่แต่เขามาคุยกับฉันเมื่อกี้นี่เครื่องบินว่าแบบเขาคุยกับคนนั้นคนนี้นะเยอะแยะเลยเขาเขาเขาขออะไร
รอดูรอดูจะได้
ถ่ายให้เราบ้างดิ
อ้าว
ไม่หมายถึงว่าถ้าสมมติถ่ายแล้วจะได้แฟนใหม่หรอ
ใช่
ไม่เอา
เป็นการบอกในๆแหละเป็นการบอกในๆ
เป็นแบบต้องการให้ทีมเขามาดูคลิปนี้มา
จะมองเห็นว่าแปดช่องตรงกลางก็จะมีตัวฮกลกซิลตัวซิลอันนี้ก็คือภาษาจีนกลาง มาความหมายก็คือว่าให้คนที่ชงอ่ะจะยืนอยู่ตรงกลางรวมกันเป็นเก้าเลยเก้าก็หมายความว่าอายุยืนยาว ครับภาษาจริงๆก็คือว่าจะมองเห็นตรงนี้ทางทะเลอ่ะมันกว้างไม่มีภูเขา เขาจะให้เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็นั่งนกมาก็เดินทางนี้ ช่วย คนที่ชงอ่ะเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไป สิ่งที่ดีๆก็จะขอเข้ามาแต่ว่าตอนที่ขอเข้ามาเขาก็อยากจะให้แปดเซียนนี้ก็ที่ว่าข้างๆรอบนี้ช่วยคนที่ชงตรงกลางคนนั้นไม่ต้องไป
ตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังยืนรับพลังอยู่เพราะว่าเขาเชื่อว่าตรงนี้มันเป็น
เป็นคนอินมา
ใช่นี่ไงนะอะ
แล้วรับแต่สิ่งไม่ดีออกไป
เออใช่ไหม
รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา
เนาะ
ไม่ไม่ให้ไม่ได้ให้เต้นปะ ดูดิไม่ได้ให้เต้นปะทำเป็นเล่น
ผู้ชายฉ่ำมาก
นี่ไงเราจะได้มาเจอรักแท้ที่
ผู้ชายฉ่ำสุดๆขอทุกอย่างความปังความรวยเรื่องผู้ชายขอหมด
ก็
เอาจริงการมากับทัวร์เขามันดีอย่างหนึ่งเลยไหมเราสามารถทำแบบถูกวิธีในการที่จะขอพรจุดต่างๆของฮ่องกงบางคนมางงไม่รู้ทำไงเดินไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
ใช่
อันนี้เขาบอกเลยว่าวิธีไหนจะทำให้เรารวยเฮง
ทำยังไงบ้างไปยังไงบ้าง
ใช่วิธีไหนจะทำให้เราได้ผู้ชายด้วยที่นี่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
นี่
สกายฮ่องกงนะครับผม
ฉันเอาป้ายเขามาพอรู้ไหมฉันขอเขาไปเลยเพราะเดี๋ยวฉันพูดไม่ถูกฉันหยิบป้ายเลย
ก็หยิบมาโชว์
ฉันมากับที่นี่จบ
เออได้
นะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพากันไปที่ชั้นสิบแปดที่ตึก
ใบโยกใบโยก
หิวแล้วแต่ใครยังไม่มานะ
อีเลยแก่
พี่ใหม่ไปไหนวะ
เข้าห้องน้ำปะ เข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา
อาจารย์ชีฟู
ถ้าให้เลือกในกังฟูแพนด้าเธออยากเป็นใคร
ไม่เป็น
สัตว์ สัตว์อันนี้จะเป็นไก่
มีป่า
อันนี้ก็จะเป็น แป้งที่เอามาสานกันสามารถทานได้
เขาไปเรื่อยค่ะ
อย่าไปเชื่อ
ใช่อย่าไปเชื่อ
เอาลังเผือกไง
เออเชื่อใจไม่ได้
feel แบบลังเผือกไง
จริงๆคนนี้
ไม่ไม่อย่างนี้เลยพี่ ลองดูก่อน
ลองชิมดูก่อน
เชื่อใช่เราจะเชื่อ
ถ้าเขาคำ
นี่เลยครับ
เป็น feel แบบหม่าล่าปะ
คืออะไรอ่ะ
หม่าล่า หม่าล่าปะ
ที่อร่อยว่ะ อยากกินติ่มซำอ่ะ
ใช่นี่เดี๋ยวเขา เหมือนมะนาวเลยอ่ะ เหมือนมะนาวอ่ะ ลูกมะนาวอ่ะ
อร่อยอ่ะ ฉันจะกินสีเหลือง
จะกินจุ้ง
นั่นคือสีส้มอ่ะ
และนั่นคือน้ำจิ้มหรอ
ไหนน้ำจิ้ม
นุ่นอ่ะ
นี่ปะ
ใช่
โอ้ยอีนี่หนืดกว่า
อือหือ อือหือ อร่อยมาก
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อือหือ
ยังไม่ทันได้กินเลยเต้อร่อยได้ไงอ่ะ
ยังยังยัง เมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นนะ
เขามาเสิร์ฟแป้งแล้วกูก็พูดเล่นๆว่าเดี๋ยวมึงคอยดูนะแป้งห่อหมูหันนะจะมา
แล้วนี่คือ
แป้งห่อหมูหันนะพวกกูกินหมูหันแล้ว ห่ออะไรอ่ะ
ไม่คิดว่าต้องกินแบบอันนี้อ่ะกินกับแป้ง
เออดูปะเคยได้ยินว่าเขากินกับแป้งแต่ว่าก็ไม่คิดว่า เอออันนี้รู้ว่าเสิร์ฟมาเป็นแบบกินได้เลย ก็จอยๆหมูหันหมดแป้งห่อบาง
อ่ะ เป็นไง
อร่อย มากเตรียมเคลียร์ร้านไว้เลยนะถ้าคนนี้มากินนะยังไงร้านนี้เดี๋ยวก็ดัง
แม่ครัวก็ต้องแบบจ้างเพิ่มเลยนะเว้ย
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ใครก็ตาม
ชอบพูดอย่างเงี้ยเออ
พี่เตรียมเหนื่อยไว้เลย
เพราะมันจะเพราะมันจะเอาส่วนลด
ฉีดยาฉีดยาฉีดยาร้านอาหาร
ค่ะปกติมุมนี้นะคะใช้เวลาในการจองคือหนึ่งเดือน
อ่า
แต่ว่า
เพราะว่าเรา
เพราะว่าเราคือ
Powerpuff Gay
เราเลยได้จุดนี้
เลย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เลยเหรอ เลยเหรอ
ก็คือ วิวดีที่สุดในใน
ในร้าน
อ่าถูก
ร้านนี้แล้ว
จริงก็คือว่าถ้าเกิดแล้วไม่ยอมไม่ไม่ไม่ยอมที่จะรอเดือนหนึ่งอ่ะก็ต้องจ่ายเพิ่มสองเท่า
อ่า
เออซึ่งไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดแสน
ไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว
สรุปเลยคือว่าใครทำไม่ได้ทัวร์นี้ทำได้จ้ะ
เออ
ก็คือ
หวาน
ตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่าสกายฮ่องกงอยู่ในเครือของ Oasis Tour
เห็นไหมล่ะ
เออ
ถ้าไม่ได้ทัวร์นี้เราก็จะไม่ได้มุมสวยๆแบบนี้
เออ
ไม่ได้อาหารมื้อใหญ่แบบนี้นะคะ
ใช่
ความโรแมนติกในค่ำคืนนี้ด้วย
โรแมนติกสิอีดอกอาหารมาปุ๊บหายเลยยัง
มันมืด
จริงเลยโรแมนติกอ่ะ คนที่ได้กินเป็ดหมดกล่อง
ข้าวมาแล้วจานกำลังมาแต่ข้าวหมดแล้วจานมาเสิร์ฟต่อ ก็คือเอาถ้วยที่ใส่ซุปอะใส่ข้าวกินแต่แรกแล้วกลายเป็นข้าวต้มซุปปลาเลยผสมไปเรื่อย
แต่ถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
ปลาเก๋าเหรอคะ
ใช่ครับ
ได้เลยว้าว
ไอ้เต้า
คนหั่นนะคนหั่นคือได้แล้วล่ะปังมากงามด้วยนะ หล่อด้วยนะดีไปหมดเลยล่ะทัวร์เขาให้เรากินถึงขั้นนี้เหรอ
ดีเนาะ
หมูหั่น
ชื่อทัวร์ว่าอะไร
ปักกิ่งไม่ได้เธอดูวิวดิคือมันแบบสวยมากร้านนี้สวยมากแล้วก็อร่อยจริงและคือเดี๋ยวจะไปดูแสงสีเสียงและสื่อสื่อประสบการณ์สัมมนาการ
อะไรวะ
อะไรวะสอง
โรงแรมแล้วค่ะ
โรงแรมแล้วค่ะ
คอดีดฮ่องกงครับ
นี่ใครจะได้แบบใครความจริงมันต้องถามไหม
ก็ไม่ต้องถาม
หนุ่มไม่ได้ใครหน่อใครอาร์ตหนุ่มใหม่ใหม่เต้
ใหม่เต้อาร์ตหนุ่มอาร์ตใหม่
หนุ่มเต้หนุ่มเต้ไง
หนุ่มเต้อาร์ตใหม่
ว่าอีหนุ่มคนเสียงกลกูได้อยู่คนเดียว
เดี๋ยวกูเอาคลิปมาฝาก
มันมึงถึงนอนหลับได้วะ
ไม่เขาใส่แบบหูแอร์
ไม่ไม่ไม่ฉันนอนได้เพราะอีฟุกก็นอนแบบว่า
อีกคนนึงอ่ะ
ที่นอนระเบิด
ค่ะสำหรับโรงแรมที่เราพักในคืนนี้นะคะ ก็คือคอดิตนะคะคือเป็นโรงแรมที่เรียกว่า
ห้าดาว
เห็นไหมก็ไม่แปลก
ก็ไม่แปลก
ไม่แปลก
เพราะว่า
เขาบริการดีอยู่แล้ว
ก็ต้องขอบคุณทัวร์จาก
สกายฮ่องกงนะครับผมที่แบบจัดสรรที่พักที่ดีให้เราด้วย
เดี๋ยวไปดูกันว่าห้องอ่ะจะเวอร์วังขนาดไหนได้ข่าวว่าเป็นวิวแบบ
ต่อให้เวอร์ก็ไม่แปลกนะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
ก็มันดังขนาดนี้บ้าแล้วจะมานอนไก่กาได้ไงไม่แปลกค่ะ
ผมไม่กลาง
มันพูดซะกูเขินกูแบบกูอายมึง
กลางคืนท่าน อะไรโดนอีกหนุ่มตุ๋ยทำไงล่ะ
โหคำว่าตุ๋ยเก่าอยู่นะ
ก็ไม่แปลก เราแก่อยู่แล้ว
เราแก่อยู่แล้วอันนี้นะเชื่อมห้าง
เลยเป็นไง
ตอนแรกไม่มีพอเขาพับเกมมาเขาสร้าง connect ให้เรา
อ่า
ก็ไม่แปลก
ก็ไม่แปลกก็ไม่แปลกเนาะ
ทำไมถึงสร้าง connect ห้าง
เพราะว่าเขาพับเกมมาครับ
ก็อะไรก็อะไรก็อะไร
ก็ไม่แปลก ที่ไหน หลายประเทศเขาก็สร้างไม่ได้สร้างแค่ทางเชื่อมนะเขาสร้างโรงแรมเลย
อ๋อเพื่อเพื่อรอใคร
เพราะว่า Powerpuff Gay มาไม่แปลก
ที่ออกไปอ่ะทุกคนจะรู้เลยว่าอีเหี้ยเนี่ยขี้โกหก
นี่ค่ะก็เชื่อมกันไปถึงห้างเลยในโรงแรมมีโรงแรมติดกับห้าง
ใกล้กันไม่ต้องถือว่าเงินจะหมดไหม อีหนุ่มจะหมดแล้วค่ะคือว่าอีดอก
วันแรกจะหมดแล้วหรอ
หมดแน่นอน
และนี่ก็คือห้องนอนของเราคืนนี้ครับทุกคน เราก็จะมีโชว์ระบำ หนังตะลุง หนังตะลุง
อุ้ยดอกกูสาวเต้นยั่วเป็นแบบที่แบบนางโชว์
เอาก็นี่ไงข้างหน้าเธอเนี่ยมีผ้าเป็นแบบบานๆแบบเนี้ยไม่ใช่บานๆคือเรียกอะไรนะ
บาง
บางๆฟุ้งๆเงี้ยแล้วมีแสงตรงเนี้ยหนังตะลุงชัด
ๆดูนะสิ่งที่เราชอบคืออะไร
อะไร
เราจะได้เห็นพี่เต้อาบน้ำเนาะอยู่ในอ่าง แล้วฉันก็อย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วฉันก็อย่างเงี้ย
ย้ายห้องทันไหมอ่ะ กูย้ายห้องทันไหมอ่ะ
อ่ะนอนฝั่งไหน
ฉันชอบหน้าต่าง
จริงปะเนี่ย
ใช่แต่ฉันจะนอน
ที่สิงไง
อ่ะเธอเลือกฝั่งไหนอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดพี่เต้จะนอนตรงนี้ก็ได้ฉันนอนตรงนี้ก็ได้
ได้ได้อยากอยากนอนตรงไหนนอนเลย
ฉันชอบห้องน้ำแล้วมันไม่นอนในอ่าง
ไม่นอนในอ่างวะฮะชอบห้องน้ำไม่นอนในอ่างวะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นห้องที่แบบว่า
สะอาด
สะอาดไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ดูครบดู
ใช่ ก็ต้องขอบคุณทัวร์จากนะครับทัวร์จากสกายฮ่องกงนะครับผมที่อยู่ในเครือของอ่า
ใครเห็นที่
โอเอซิส
ใครเห็นที่เต้มองบนบ้างมันนึกอยู่ เราจะลองเชี่ยเราไม่ได้ซื้ออะแดปเตอร์
จริงด้วย มึงจริงๆนะนับถือโรงแรมที่นี่มากที่เขามีปลั๊กประจำทุกจุด
เยอะเยอะมากเลย
ใช่
ทีวีตรงหัวนอนตรงแบบหน้าประตู
ใช่แต่ทุกปลั๊กที่เขามีอ่ะเราไม่มีปลั๊กเสียบเลย แล้วตอนไปญี่ปุ่นอ่ะทุกคนเป็น professional มากซื้อปลั๊กหัวแปลงติดตัวไปคนละอัน แต่รอบเนี้ยไม่เอามาสักคน
ทุกคนรู้สึกว่ามันชิลอ่ะ
นี่ก็เข้าใจว่าประเทศจีนมันเหมือนเป็นแบบใกล้ๆประเทศไทยน่าจะใช้ปลั๊กใกล้ๆกันอะไรอย่างนี้บางทีนั่งกันโทรเสียวเดี๋ยวเขานึกว่าไปชักว่าวนะ
ทำไงอ่ะแล้วคืนนี้ คือเราจะเราจะชาร์จแบตยังไง
ทำไมต้องโชว์หัวนมด้วย
อุ้ยแล้วดำด้วยอ่ะ
อุ้ยหัวนมดำมาไม่ชอบ
ไม่แสงแสง
ของไม่คุยด้วยนะพวกหัวนมดำมาไม่คุยแบบอีแบบ
อยู่ตรงไหนอะชกเปิดเลย หัวนมบอดเหรอ
หัวนมบอด นี่คือการแสดงระบำใต้น้ำเหมือนนั่งดูไอ้นี่เลยอะนางเงือกในอควาเรียมอะ <laughs> ตลกมากเฮ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยเอาจริงปะคนมองอะหด
อะไร
ซื้ออะไรมา
ซื้อให้คุณด้วยและเปล่าให้คุณ
อุ้ยน่ารักจังเลยครับ
ให้คุณซื้อมาเผื่อคุณแล้วคุณไม่ไปกับผมนี่ผมเดินหนักมากไหลจะหลุดแล้ว
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะคืนนี้จะจัดให้หนักๆเลยครับไม่ถึงตีอ่ะ <laughs> อะไรอะครับซื้ออะไรมาถุงยางได้ซื้อมาไหม
สด
อุ้ยอ่ะโอเคสิ่งที่ยายอาร์ตได้มาก็คือเป็น for export only travel adapter เนาะไปซื้อมาเป็นแบบปลั๊กของหัวของจีนเนาะซึ่งถามว่าเสียบเนี่ยเสียบได้ไหม เสียบได้เลย เสียบได้แต่ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าไฟมันเข้าหรือเปล่าซึ่งเข้าไหม
ก็เข้านะ
อ้าว
เดี๋ยวหยิบกล้องแล้วกูแบบ
จากเมื่อเช้าที่เราพูดกันไว้ว่าพอเรามานอนที่โรงแรมเนี้ยเราจะเจอการแสดงใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้เราอ่ะไม่ต้องเจอแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ เรามีของ
กับวันที่ยี่สิบสาม
ห้ามแสดงอยู่ในนี้แล้ว ทำไรอ่ะ คุณตำรวจ เออ